สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู มะนาวที่เราปลูกในวงซีเมนต์นะครับ ปีนี้เป็น ปี 2567 นะครับในช่วงเดือน กลางเดือนกรกฎาคมนะครับ จะให้เพื่อนดูว่ามะนาวดกมันจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่เราคิดจะทำมะนาวนอกฤดูนะครับ มะนาวพวกที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับต้องปลิดทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อทำการบำรุงต้นนะครับ อันนี้เป็นมะนาวที่ออกดอกในช่วงเดือน ประมาณเดือนเมษาพฤษภานะครับ นี่ลูกโตแล้วนะครับบางลูกก็ ใช้ได้แล้วบางลูกก็ยังเล็กอยู่นะครับเนี่ยครับ ดกมากเลยนะครับเพื่อนๆดูต้นข้างๆนี่อีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ย นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้มะนาวนอกฤดูยังแพงอยู่นะครับเนื่องจาก เพื่อนๆหลายท่านที่ทำมะนาวนอกฤดูแล้วไปเจอมะนาวดกอย่างนี้นะครับ ก็ ปลิดทิ้งไม่ลงนะครับ ปล่อยทิ้งไว้พอถึงเวลาจะทำมะนาวนอกฤดู ทำไม่ได้แล้วครับต้นมันโทรมแล้วบางทีเขาบังคับเขาออกดอกมาก็ไม่ติดผลนะครับเป็นดอกเพศผู้ทั้งหมด เนี่ยครับ ถ้าเราจะทำมะนาวนอกฤดูต้องใจแข็งนะครับต้องปลิดทิ้งทั้งหมดเลยนะครับดกมากเลยครับเนี่ย เอาที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า500ลูกนะครับ ไม่ต่ำกว่า500ลูก500ผลเลย เนี่ยครับ มะนาวที่เห็นอยู่นี่เป็นมะนาวปีที่7เข้าสู่ปีที่8แล้วนะครับ แล้วนี่ต้นที่ผม เริ่มปลิดทิ้งไปบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังเห็นลูก เล็กๆอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องปลิดให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการทำมะนาวนอกฤดูนะครับ เลยนำมาฝากกันนะครับท้ายสวนม่วนเกษตรครับเรารู้มาบอกหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ